เอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะมาดูการสวีทหวานแหววนะคะของคู่รักตำนานนะคะ อย่างเจคอบและเจมายานะคะ นี่นะคะการสวีทสวีของเขานะคะ ก็จะเป็นแนวนี้เลยค่ะ อีแม่ละไม่เข้าใจการสวีทของลูกสาวกับลูกชายเลยนะคะ มันคือเป็นแนวนี้ มีความน่ารักตะมุตะมิเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่ได้ติลูก ดูสิคะ เป็นการสวีทนะคะที่รุนแรงมากนะคะ ไม่รู้ใครสั่งใครสอนนะคะ มันไปเห็นใครมานะทำไมเป็นแบบนี้นะคะ ให้ภาพมันเล่าเรื่องออกกันแล้วกันค่ะ ดูสิคะ ลูกสาวดิฉันนะคะ เอาเท้าหน้าของเขานะคะ ยันหัวของหลัวนะคะหนึ่งกุบนะคะ โอ้ยขี้กากินกีลูกสาวข่อยแท้ๆกุลสตรีนะลูก ที่แม่เคยสอนน่ะลูก แต่บ่ฮู้จักจำ แถมยังเฮ็ดหน้าตาเหลอหลาใส่พ่อใส่แม่พร้อมเด้ค่ะโอ้ยอีแม่ละเหนื่อยใจกับลูกสาว